มาทำเมนูไก่กันบ้างนะครับ เมนูไก่ตัวนี้เราจะใช้สะโพกนะครับพลจะเอามาทอดบนกระทะให้แบบว่าหนังเขากรอบๆนิดนึงแต่ทอดแบบน้ำมันน้อยๆนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่รับรองว่าได้ผลที่ดีเยี่ยมครับแล้วเราก็จะทำซอสครับซอสตัวนี้จะมีรสชาติที่โดดเด่นของน้ำผึ้งและก็น้ำมะนาวนะครับเอาก่อนอื่นนะฮะพลซอยหอมนะครับหอมแดง ใส่ในกระทะครับผม พลจะใช้น้ำมันรำข้าวครับผมเพราะว่า จะเห็นว่าพลใช้น้ำมันรำข้าวมานานแล้วเพราะว่าเขามีจุดเกิดควันหรือ smoke point ที่สูงดังนั้นจึงเหมาะกับการทำอาหารทุกรูปแบบที่สำคัญนะครับมีสารโอริซานอลช่วยต้านอนุมูลอิสระครับแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราอีกด้วยนะครับเอาละน้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็เอามาตั้งไฟครับ ตัวน้ำซอสของผมก็จะมีกระเทียมหนึ่งกลีบนะครับซอยหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากแค่ว่าเวลาที่เราไปโขลกแล้วมันละเอียดได้ง่ายขึ้นนะฮะมีขิงครับขิงเราใช้ประมาณสักสิบห้ากรัมหั่นออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ช้อนขูดผิวเขาออกเสร็จแล้วนะครับซอยนิดนึงครับ ใส่ลงไปในครกครับผม ใช้ได้ละที่เหลือเราปรุงในครกเลยก็ได้ครับผมใช้มะนาวหนึ่งผลนะครับเลือกแบบ ผลใหญ่ๆน้ำเยอะๆ คั้นลงไปเลยครับ ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็น้ำผึ้งครับผม น้ำผึ้งเนี่ยเวลาที่เราไปเคี่ยวแล้วมันอาจจะทำให้ไหม้ง่ายนะฮะเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะใช่ไหมครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับเอาละตัวนี้ก็จะเป็นซอสนะครับทิ้งไว้ในครกแบบนี้เลยโอเคในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พลจะใส่คะน้าฮ่องกงนะครับไอ้ส่วนที่มันเป็นผิวๆเนี่ยครับถ้าเรามีเวลาเราลอกออกนิดหนึ่ง หอมของเราสีค่อยๆเข้มขึ้นแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม ยกออกจากความร้อนครับ สับมัน กลับมาดูที่กระทะของเรานะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราเอาน้ำมันนี่แหละที่เราได้จากจากการเจียวหอมนะครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไก่นี่ผมเอามาพักที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ควรเอาไก่ลงไปทอดในลักษณะที่ว่าไก่ยังเย็นอยู่นะครับห้ามทำแบบนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่เกลือพริกไทยเล็กน้อยครับพริกไทย คลุกเกลือพริกไทยให้ทั่วๆนะครับ เอาด้านหนังลงครับ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าเขาสุกเห็นป่ะครับว่าสีของเขาจะแบบว่าค่อยๆขาวทึบขึ้นมานะฮะเราอยากได้หนังแบบกรอบแบบที่คาดครับ พลิกด้านเลยครับ ผมจะเอาน้ำมันออกครับน้ำมันมันเยอะไปเพราะว่ามันมีน้ำมันที่ออกจากหนังไก่นะครับเอากลับมาตั้งไฟครับทีนี้ในการกลับมาตั้งไฟของเราซอสครับผมที่เมื่อกี้เราผสมไว้อันนี้แหละครับ ใส่ลงไปเลยเคี่ยวพร้อมกับชิ้นไก่เนี่ยฮะตัวซอสเขาก็จะข้นขึ้นเราให้เขาข้นอย่างช้าๆนะครับไก่จะได้สุกดีด้วยนะครับส่วนอันนี้หม้อต้มน้ำต้มไว้ด้านหลังน้ำเดือดละ น้ำมันที่เราได้จากเจียวหอมเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ เอาส่วนของก้านลงก่อนครับ พอผ่านไปสัก สักครึ่งนาที ส่วนของใบมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับใส่ตามลงไปครับ ตักขึ้นจากน้ำเลยครับ โอ้สีสวยมากทีเดียวจัดเรียงลงไปเลย ซอสของผลข้นขึ้นแล้วครับใส่ลงไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยครับ โอเคซอสของเรานะครับราดลงไป สุดท้ายก็อย่าลืมโรยหอมเจียวนะครับ เวลาที่ทานอาหารเนี่ยเราจะถูกสอนให้เริ่มจากของที่รสชาติอ่อนก่อนครับ อืม สุกกำลังพอดีมากๆเนื้อไก่นะฮะ ข้างในก็จะสุกพอดีจริงๆนะครับ ซอสนิดนึง รสชาติที่ได้ก็จะเป็นแบบว่ารสของน้ำผึ้งนะฮะแล้วก็มีมะนาวอ่อนๆที่สำคัญก็จะมีกลิ่นหอมของขิงอยู่ด้วยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้เรียกว่าเน้นที่โปรตีนเน้นที่ไฟเบอร์นะครับและเมนูนี้ก็มีชื่อว่าไก่ซอสมะนาวน้ำผึ้งครับ สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารเหมือนผมนะครับไม่อยากจะพลาดเมนูดีๆง่ายนิดเดียวชมจบแล้วก็กดปุ่ม subscribe เลยครับ